ก็ได้ปฏิบัติธรรม ในแต่ละขณะ ก็คือการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราก็ มี โอกาสทำกิจวัตรต่างๆก็เกี่ยวข้อง กับการปฏิบัติ การใช้อิริยาบถต่างๆก็เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเป็นการไถ่ถอนหรือเป็นการปรับ จูนให้ชีวิตจิตใจของเรา <coughs> มีความเป็นปกติ มีความเป็นธรรมหรือมีความ เป็น สิ่งที่ มีความสงบมีความไม่วุ่นวาย ฉะนั้นถ้าเรา ตามกระแสหรือทำตามใจ ก็คือความหลงจะตามมาหรือความวุ่นวายจะตามมา พอเรา ปฏิบัติธรรมเราก็เลยมีการ ทบทวนหรือมีการ กลับมาเริ่มต้นหรือการทำ เครื่องหมายหรือทำ ที่ตั้งให้จิตของเรา ในการปฏิบัติธรรมก็เลยเป็นการปฏิบัติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่หลายคน ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเราก็มีการปฏิบัติ ฉะนั้นการเจริญสติของเรา ก็เลยทำได้ทุกเวลา ก็มีกิจวัตรหรือมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะอยู่กับการเคลื่อนไหว อยู่กับอิริยาบถ โดยธรรมชาติโดยความ ที่เราอยู่กับสมมติอยู่กับปรมัตถ์ อยู่กับสิ่งที่เป็นการเกี่ยวข้อง เราก็ต้องมีการ เป็นไปเห็นสิ่งต่างๆที่แสดงนั่นนะ เราก็ต้องมีการเห็นสิ่งที่มันแสดงภายนอกภายใน เห็นทางภายในด้วย เห็นทางภายนอกด้วย <coughs> ก็เป็นการกลับ กลับมาเริ่มต้น ที่การ ที่เราสัมผัสรู้เคลื่อนไหว คือการปฏิบัติธรรมมันเป็นปัจจตัง คือเป็นสิ่งที่เราจะต้อง รู้ได้ที่ตัวเราหรือเป็นสิ่งที่เราจะแก้ไข ตัวเรา ให้หลุดพ้นให้ผ่านพ้น หรือให้ อยู่กับ ความเป็น ความเป็นกลางๆหรือความไม่เอียงไม่ติดไม่ สุดโต่งพวกนี้ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติ <coughs> ที่ทำให้เกิด การอยู่เป็นอยู่ การใช้ อิริยาบถหรือการเป็นอยู่กับชีวิตประจำวันของเรา เป็นไปอย่างเรียบเป็นไปอย่างไม่ขลุกขลัก เป็นไปอย่างที่ มีความเป็นปกติหรือมีความเป็นธรรมเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ มีฐานไม่ได้มีที่ตั้ง นั่นก็จะเป็นเหมือนหาที่ อยู่หาที่กลับหาที่ตั้งได้ยาก เราจึงต้องสร้างสร้างให้มีฐาน สร้างให้มีที่อยู่เอาไว้ การที่เรามีที่อยู่มันก็ เป็นการได้กลับมา ได้กลับมา พักผ่อนได้กลับมาตั้งหลักได้กลับมา อยู่กับความ เป็นการที่จะเริ่มต้น หรืออยู่กับการที่เราจะ หยุดพักเป็นช่วงเป็นระยะ ก็ต้องมีที่พัก ให้จิตของเรา ฉะนั้นสติปัฏฐานหรือความรู้สึกตัว จึงเป็นที่ตั้งเป็นที่พักให้กับจิต จิตจะไปไหนมาไหนหรือจิตจะถูก อะไร เกี่ยวข้องกับอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ต้องมีที่พัก ก็ต้องมามาหาที่อยู่ จิตเรามันก็ไปทำหน้าที่ ทำหน้าที่หรือเกี่ยวข้อง กับอายตนะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มากระทบหรือเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนึกคิด เราก็ต้องมีที่อยู่มีที่ตั้งไว้ มีฐาน เราจึงเรียกว่าเป็นการปฏิบัติกรรมฐาน ฐานก็แปลว่าที่ตั้ง กรรมก็แปลว่าการกระทำ เพราะฉะนั้นเรากระทำ อยู่กับ การที่เรามีที่ตั้งหรือมีฐาน กระทำ ก็คือการทำหน้าที่ทางกายทางจิต ฐานก็คือที่อยู่ก็คือสติ ถ้าเรา กลับมาหาฐานกลับมาหาที่ตั้ง เหมือนกับว่าเราทำหน้าที่แล้วเราก็ต้อง มีฐานมีที่อยู่เอาไว้ เมื่อเรา ได้ทำหน้าที่แล้วเราก็ต้องมีที่พัก มีที่อยู่ มีที่ปลอดภัย มีที่อบอุ่น มีที่ เป็นความมั่นคง ก็จึงเรียกว่าสร้างฐาน กรรมฐาน เมื่อเรามีกรรมฐานคือมีสติ เราก็สร้าง สร้างจากความมี ความเคลื่อนไหว หรือการเป็นผู้ดู ในการที่เราจะกลับมาดูกายดูจิตของเรา ไปไหนมาไหนเราก็กลับมาตรงนี้ เหมือนกับว่า เป็นที่กลับ เป็นที่ เป็นที่กลับมาให้เราได้ ได้พักผ่อน เราจะไปไหนมันต้องมีที่กลับ จะต้องมีที่อยู่ เพราะฉะนั้นที่อยู่ของจิต ที่ดีที่สุด ที่มั่นคงที่ เป็นที่ตั้ง ก็เรียกว่าเป็นตัวเพิ่ม เมื่อเรามาพักผ่อนเราก็ได้เพิ่มธรรมะ เพิ่มสติ เพิ่มสมาธิเพิ่มไปอีกอะไร เป็นทั้งที่พัก เป็นทั้งที่เพิ่ม เป็นทั้งที่ที่จะทำให้ เราได้เริ่มต้นหรือเราได้ มีกำลัง เหมือนเราเหน็ดเหนื่อยมาแล้วเราได้พักผ่อนกำลังมันก็ กลับมามีขึ้นมา จากความเหน็ดเหนื่อยจากการใช้แรง ใช้กำลังไปมากมันก็กลับมาใหม่ แล้วเราก็ทำ หน้าที่ต่อไปใหม่นะ <coughs> ก็จะเป็นลักษณะที่เราได้ชาร์จได้เพิ่มอยู่เสมอ เป็นทั้งที่ตั้ง เป็นทั้งที่ชาร์จ เป็นทั้งที่ จะวางโครงสร้างหรือวาง แนวทางเป้าหมายหรือจะทำหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องต่างๆนั่นนะ เราถึงต้องมีฐาน ถ้าเราไม่มีฐานมันก็จะ ไม่มีศูนย์รวม ไม่มีศูนย์รวมก็จะ ก็จะเป็นลักษณะ ไม่มั่นคงหรือไม่แน่นอนหรือไม่ ไม่มีพลัง เมื่อเรามีฐานมันก็ทำให้เกิดเพิ่มมาก มีสติเพิ่ม มีสมาธิเพิ่ม มีปัญญาเพิ่ม ท่านจึงเรียกว่ากรรมฐาน <coughs> เพราะฉะนั้นการทำกรรมฐาน ก็เกี่ยวข้องกับสติ จะเป็นกรรมฐานรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับสติ เพราะสตินี้มันเป็น เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ต่อการฝึกหัด ต่อการขัดเกลาหรือต่อการ ปรับแก้หรือต่อการที่จะเป็นฐานเป็นที่ตั้งให้กับชีวิตจิตใจเราด้วย สติจึงมีความสำคัญ ในทุกๆกรณีในทุกๆเวลาในทุกๆขณะ หรือในทุกๆของการปฏิบัติ เราต้องมาที่สติมาที่ ความมีเป็นปัจจุบัน นั่นเป็น เป็นชื่อว่าสติแต่ตัว ตัวสัมผัสตัวปัจจุบันหรือตัว ตื่นรู้นี่เป็นตัวสติ เพียงแต่ว่า เรา มาประยุกต์ใช้ กับ กับความเป็นจริงหรือกับชีวิตจิตใจของเรา ชีวิตจิตใจของเรามันอาจจะ เป็นไปตามบุคลิกอุปนิสัยหรือเป็นไปตามธรรมชาติ ของแต่ละบุคคล ของแต่ละคน แต่เราก็มีสติเป็นฐานได้เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนชาติไหน ภาษาอะไรลัทธิอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรากลับมาที่ฐานกลับมาที่ตั้งได้มันก็เป็นธรรม เป็นปกติได้เหมือนกันเพราะ ตรงนี้เป็นสากลเป็นเรื่องของคน เป็นเรื่องของชีวิต แม้ครั้งพุทธกาลจะห่างจากปัจจุบันนาน เป็นพันสองพันปีมาแล้วก็ตาม แต่เรื่องเก่าคือเรื่องของคน คือเรื่องของการที่เรามีความรู้สึกนึกคิด เรื่องของธรรมชาติคงไม่ต่าง เป็นเรื่องของคนตราบใดที่มีคนก็ต้องมี ธรรมชาติถึงมี มีการเป็นเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเรื่องของ ความเป็นสากลมาปฏิบัติ เราก็เลยไม่ไปกับสิ่ง ที่เป็นภายนอกอะไรมากมาย แต่เราเน้นกลับมาที่ภายใน เหมือนกับว่าตัวภายในมันเป็นตัวสากล ที่มีในแต่ละคนใครเข้าถึงได้ ก็เหมือนกับได้มีแสงสว่างเกิดขึ้น หรือเหมือนกับมีความมั่นคงมี ความเป็นปัญญาเกิดขึ้น แต่ว่ามันมีในคนอยู่ที่ว่าใครจะเข้าถึงหรือใครจะ โชคดีหรือใครจะนำมาปฏิบัติ ถ้าใครได้พบได้เจอก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ เป็นเป็นคุณเป็นอุปการะคุณหรือเป็นสิ่งที่เป็นแสงสว่าง หรือเป็นสิ่งที่มีความ เป็นธรรมเป็น เป็นฐานให้กับแต่ละบุคคลได้ ฉะนั้นเรา ผู้มีปัญญาผู้มีปัญญาควรก่อสร้าง ศรัทธาศีล ความเลื่อมใสและความเห็นธรรม ให้เนืองเนือง เราก็เลยกลายเป็นว่า เป็นผู้มีปัญญาเพราะเราก่อสร้าง ศรัทธาศีล และความ เห็นธรรมให้เกิดให้ มีอยู่เนืองๆพอเรามาปฏิบัติตรงนี้แล้วมันก็จะเป็น เป็นสากล คือเข้าถึงได้ เรียกว่าปัจจตังเฉพาะบุคคล เราเข้าถึงได้เราก็โชคดีไป หรือใครเข้าถึงได้ก็โชคดีไป แต่ถ้ายังไม่เข้าถึงเขาเรียกว่า วิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เอง ก็คือไม่ข้ามฝั่งก็คือไม่ ข้ามประตูหรือก็คือไม่ได้ขึ้นฝั่ง ก็ยังเป็นลักษณะวิ่งวนวิ่งเลาะ อยู่ในนี้หรือวนเวียนอยู่ใน สิ่งที่มาครอบงำอยู่ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมท่านจึงให้เรา มี มีการสร้างสร้างฐานสร้างความมีสติ หรือสัมผัสรู้เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ ถ้าเราไปตามกระแสมันก็ไปไม่หยุดเหมือนกัน เขาเรียกว่า ไม่มีที่สิ้นสุด มันกว้างมันยาวมันไกล แต่พอเรามาปฏิบัติเราจะหาที่ ที่ยุติหรือความยุติธรรมให้เกิดขึ้น สิ่งที่มันหาที่หยุดไม่ได้ สิ่งที่มัน ไม่มีขอบเขตมันก็จะมีที่ตั้ง มีการได้ นำมาเป็นกรอบเป็นที่อยู่เป็นที่ตั้งให้จิตของเรา จิตมันก็จะได้ กลับมาเริ่มต้นหรือกลับมาเป็นปกติ หรือมีที่ ที่ เกิดสมาธิเกิดปัญญามองเห็น สิ่งที่มาเกี่ยวข้องได้ในทุกๆด้านแต่แล้ว อดีตอนาคตปัจจุบันก็ต้องเกี่ยวข้องกัน ต่อไปเราก็คงปฏิบัติกัน